เฮ้ยเฮ้ย คลิปคลิปเห็นหอยโอ้ย เห็นคลองบ่
ไออิน ไออิน ปูไตละเด้อ ปูไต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  ปูไตขึ้นพ่อละเด้อ ปูไตปูไต ไออินไออิน อิหยังวะ อุตส่าห์อาบน้ำป้าแป้งมาอย่างดีหอมปานนี่ เฮ้ยมันรับจ่อย
ควาย นิ่งนิ่ง ว้าว ขี่ควายเล่นว่าว
ละเมอ
ควายนิ่งนิ่ง ขี่ควายเล่นว่าว
ต้องจดจดเลข
ควายนิ่งนิ่ง ขี่ควายเล่นว่าว
ขี่ควาย ควายควายก็เป็นหา
ควายนิ่งนิ่ง
นิ่ง นิ่งก็เท่ากับหา หาซื่อๆ หา
ขี่ควายเล่นว่าว
ว่าวอยู่เทิงฟ้าเฮ้ยหาเก้า หาเก้า
คีบจ๋า ขี่ควายเล่นว่าว
คิมคิมกับแคมแคมกับแปด
คีมจ๋า จับว่าวค่อยๆนะ
มันโมแมนแล้ว
โอ้ นี่ ไม่ คลิปไอ้ยังดิฮะ
บ่อิน มันอีหยังเอาว่าหันนี่เรื่อยคิมคิมเล่นว่าวขี้คุ้ยมันคืออีหยัง
อ่ะอ่ะ ยังไอ้ไม่ได้เริ่มมือหาคลิปเลยไอ้ฝันฮอดใหม่นี่ไหมฟังบริษัทเองอะ
อีหยังคิมกับไม้มันใกล้เคียงกันมองใด
อ๋ออ๋อ ไม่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 ฟังบริษัทเองนั่นแหละจริงๆแล้วไอ้บอกว่าอ่า ไม่ จ๋า เอาครีมมาทาหน่อยจ้า
ถ้าสั่งมึงกลับไปเล่นครีมไปเล่นครีมอยู่ทั้งฝ่าเลยมึงนอนน้องมึงไปเลย ฮ่านี่
อ้าวอินไปไหนมาวะ ตื่นแต่เช้าเลยนะมึง
ตื่นแต่เช้าเหียงเนี่ยเนี่ย นี่ยังมาทันได้นอนเลยได้เนี่ยนี่แล้วก็ว่าสิไปเอาน้ำเข้าหน้าอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าก่อนสิไปเอาน้ำเข้าหน้าว่าสิมาจักเป็กจักกักนะ
ว่าแล้วแจ้งว่าจัดทั้งคืนเลยดิ โอ้โห มึงนี่ขยันจริงๆเลยนะเว้ย กลางวันก็ทำนา กลางคืนยังทำการบ้านอีกโอ้
การบ้านอย่างเจ้า เขาไปเฮ็ดงานมาไม่เมื่อยเสียวเหื่อแห้งใส่เดี๋ยวนี้แต่ว่าเมียก็ มาแต่สะกิดค่อยแหมแต่ว่าค่อยบ่สนใจนะเมียก็เลยหยิบค่อยออกนอกมุ้งยุงว่ากัดตอมค่อยไม่ได้รับไม่ได้นอนเลยวะ
นั่นแหละสมน้ำหน้ามึง อ่ะ ไปไปไปรีบๆไปซะ
เอออ่ะเดี๋ยวเธอเดียวแล้วนะ
เออ
ค้างไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน เดี๋ยวมือดิขึ้นทีเดียวเลย
ดีเลยนะมึง
เอ้ยเอ๊ะ เออ มันจะรีบไปไหนของมาวะ เออตาพาครับมีเลขห้าเก้าไหม
อ๋อมีมั้งเดี๋ยวกูดูก่อนครับเออ ฝันมาดิ ฝันว่าอะไรฝันว่าอะไรบอกหน่อยดิ
อ๋อคืออย่างนี้ เมื่อคืนเนี่ยผมฝัน ในฝันเนี่ยบอกว่า ผมเนี่ยไปขี่ควายเล่ว่าวกับน้องคี
อืม
ขี่ควายก็ห้าใช่ไหมล่ะเล่ว่าวก็น่าจะเลขเก้าห้าเก้านี่ตาพะอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเลขมันจะเครื่อง
เออเออไม่บอกกันหรอกว่าห้าเก้า
เออ
ตะพัด
อ่ะ
มีเลหาเก่าวะจ้ะ
เอา
เองซื้อห้าเก้าเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะไอทีมันก็ซื้อห้าเก้าเหมือนกัน อ๋อนี่แสดงเองฝันด้วยกันดิ
บอจ้ะหนูบ่ได้ฝันดอกจ้ะแต่ยินผัวหนูนี่เราฝันจ้ะฝันว่าได้ขี่ควายกะเล่นเว้าหนูก็เลยมาซื้อหาเก่านี่ละจ้ะ
นั่นไงเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวดูดูให้เดี๋ยวดูให้
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไออีมาไปขโมยความฝันของกูตอนไหนวะ
อ่ะอ่ะนี่ของเองห้าเก้า อ่า
นี่จ้ะ
เออตาพาดแล้วของผมว่าอย่าบอกนะว่ามีแค่ใบเดียว
อ้าว ตกลงเองเอาด้วยเหรอ
เออ
ว่าจะเก็บไว้สักหน่อย
ก็มาก่อนยังไม่ได้เลย โอ้
เออฉันก็ได้วะ
เออนี่แหละ ไม่ต้องถอนอะไร
รวยๆเฮงๆเด้อ
เออสาธุ
อยู่ในเฮือนบ่ กูมีไผอยู่เฮือนบ่เดี๋ยวนี้ ใส่เบิดวะ เออเออโอกาสดีแล้วเว้ย นี่ ถ้าแม่นเอาไว้กับตัวเนี่ย ไม่ต้องเห็นแน่นอนเลยเว้ย ต้องหาบ่อนเสื่องเว้ย นี่ละ จุ๋ม <laughs> บ่มีไผเห็นแน่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเว้ย
เฮาจะเอาเสียงไว้ใส่ดีวะ ถ้าเอาไว้ก็โตนี่ต้องเสียแน่นอนเลย เอาไว้ในของนี่ล่ะเขาเอิ่นว่าของเงินของทอง
เปิดติ๊บข้าวลูกละ มามามากินข้าวกินปลานะแม่เอ้ยหิวข้าวได้เว้ย กินกินลูกกิน อืมแซ่บอีหลีเว้ย เออคิมว่าไปละก็ได้ลูกแม่นี่อยากแกงหมกหอยไหมอีลาไปงมให้แม่เด้อเดี๋ยวแม่สิแกงสู้กินนะลูกเด้อ อืม เดี๋ยวจะงมมาให้เด้ออีแม่เออว่าละก็อิ่มแล้วล่ะเอาคืออิ่มเร็วเถอะลูก บ่แซ่บอ่ะ เออสันกับป้าไปงมให้แม่เด้อ ไปก่อนได้ไหมเออป้าไปป้ามาเด้อลูก จ้าอืม แซ่บเดี๋ยวกูไปจ้ำคือเก่าเลยวะ
เข้าผู้เดียวบ่เอื้อแล้วเนาะโอ้
เอาแม่แม่มากินข้าวกินปลาน้ำกัน
แม่แม่
เอียง
หนูมีเรื่องสิมาบอก
มีเรื่องอย่างกับว่ามามากินข้าวสักก่อน
หนูถือเลขหนูถือเลข
ฮะฮะถือเลข
จ้า
อุ้ย อีหลีว่าลูกล่ะอุ้ยอุ้ยแม่ดีใจน้ำไหลว่าแต่ลูกถึกหลายบ่
สองโตจ้า
สองโต ป้า
อุ้ย ว่าแต่ เอาลอตเตอรี่ไว้ใส่วะ
เออไว้ใส่ขึ้นดีๆ
เออ
อ๋อ ของ
ฮะ ของ
สองโต
แม่ของ
ฮะอย่าง
ของเสียไปใส่แม่
โอ้ยสมมติสุดที่ตกใจหาสิแตกอย่างอีครีมน่ะมันเอาของไปงมหอยอยู่นะแต่เขียดพูน
งมหอย
เออ
ฮะฮะฮะ
ไปน้ำไปข่อยแน่ อินเจ้าหูบอในของนั่นน่ะมันมีลอตเตอรี่ข่อยถูกรางวัลข่อยเอาไว้ในของน่ะ
เออเออเออได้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 ไว้ในห้องบ่เดี๋ยวให้ไปตามให้
ไปไปพาไปเด้อมึงโอ้โอ้โอ้ เอาเดี๋ยวลูกล่ะ
อยากมันเสียแม่มันสิพ่อบ่ล่ะ
พอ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 บ่เป็นอย่างแน่นอน โอ้หอยขึ้นหลายวะ
เฮ้ยเฮ้ย คีบคีบเห็นหอยโอ้ย เห็นคลองบ่เห็นคลองบ่
โอ้ย
อยู่นี่ล่ะมีอย่างล่ะ
อ๋อแล้วเราเราเราเห็นลอตเตอรี่กับเงินบ่
เธอแรกก็เห็นอยู่ แต่ว่าคิดว่ามันเป็นขยะอะแหมคิมก็เลยขยำทิมไปแล้ว
ย่องทิมลงน้ำ
แมน
โอ้โห
แต่ว่าเงินอยู่พี่ล่ะ
เฮ้ยเอามานี่มานี่เห็นเงินอย่างนี้เอามานี่ เงินของใหม่นี่นี่ แล้วลอตเตอรี่ปะมา
จมน้ำไปแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าจมน้ำไปแล้ว
แมน
อ๋อ นี่คิมคิมผมว่าลอตเตอรี่ใบนั้นอ่ะมันถือรางวัลนี่นะ
ถือรางวัล
เออ
เฮ้า แล้วคิมสิเฮ็ดจังใดล่ะคิมบ่ฮู้แหมคิมสิเฮ็ดจังใด
เออ ตายก็คักบัดนี้ถ้าแม่นใหม่หูเจ้าเนี่ยต้องเอาครีมกับอ้ายเนี่ยตายแน่นอนเลยว่ะ
โอ้ย โอ้
จะได้ดีวะ
ย จังใดดีวะ
เออ เอ่อครีม คือจักซี่พวกนี้มันมันครีมต้องถึกปั๊บเด้
ถึกปรับ
เออ
ปรับจังใดล่ะอ้าย
ไว้ปั๊บจังไดมันต้องเอาหอยแล้วมาแลก
ว้าว
อ๋อ เอาสิเอาหลายปันใดเอาโลด
เฮ้ย มันบ่แม่นหอยแบบนี้หอยแบบนี้มันบ่คุ้มกับลอตเตอรี่ที่ถือรางวัลดอก
หอยอันนี้บ่ได้บ่คุ้ม
บ่คุ้ม มันต้องเป็นหอยแบบอื่น
แล้วหอยจังใดล่ะ
เออ หอยไปได้เตี้ยอืม
อือ
อืมอืม
อุ้ย
เออน่าคือเบิ่งดีๆได้ถ้าแม่นใหม่ มูจักเนี่ยห่วย เอาครีมกับอ้ายตายเด้ แต่บ่ยังเนาะเดี๋ยวอ้ายสิไปเว้ากับใหม่เอง เออรับรองใหม่อะ บ่ว่าหยังดอก ไปวะ
เอาสั้นก็ได้
เออ มามาลุกมา
ยังบ่ได้ล่างโตเลยแม่
โอ้ยนั่นแหละกินแบบนี้แหละแห้งคัก
ใส่เกือบก่อนบ่
เฮ้ยบ่เป็นหยัง
หรือว่าสิตำ มันแลกได้ตีอ้าย
ได้
เอ๊ะ ไอ้อินไปใส่วะ เอา โอ้ย ฮะ สิพ่อบ่เนาะ
เป็นได มันบอกแล้วไงว่ามันต้องคุ้ม
มันคุ้มอยู่ดี
จ้า รับรองใหม่เห็นบอกว่าอย่าง เฮ้ย
ไออิน
จ๋า
ไอคิมไปใส่กันมา
เออ
เออไออิน
ฮะ
ลอตเตอรี่ล่ะพ่อบ่
เออคือ
เอ่อลอตเตอรี่อ่ะเอื้อยขยำทิมน้ำไปแล้ว
ฮะขยำทิมน้ำ
แมนแต่ว่าเอื้อยบ่ได้เด้ เพราะว่าไออินอ่ะปรับเอื้อยแล้ว
ฮะปั๊บ ปั๊บปั๊บจังไหนอ่ะอีคิม
ปรับเป็นหอยเทื่อแรกก็สิเอาเป็นหอยจูบให้แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เอามันบ่คุ้มกับค่าลอตเตอรี่แหม
หอยอย่างหันนั่นก็สีคุ้ม
เพิ่น เพิ่นก็เลยปรับเป็นหอย
หอยหยัง
หอยกูนี่แหละหอยกูนี่แหละ
หือบักอิน
จ้า โอ้โหกู หมดทางจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่จ้ะ อันนี้จ้ะหอย
ตายแล้วอินตาย
จะเป็นยังสองผัวเมียคูนี่แหม่ อุ้ยนับภาษาหอยเลขหวยซื่อๆอุ้ย ตัวมันก็ไขอยู่ดีแล้วล่ะ โอ้ยฟิน
เอามันแค่นี้เราลุกขึ้นมา อาบน้ำให้ลุกลุก อาบน้ำอุ่น จะได้มีแห้งคิง เอออาบน้ำอุ่น ครับโต เออ จะได้มีแห้งคิงด้วย เอาใส่น้ำหน่อยนะ หน้าเจ้า เฮ้ย ไป ขัดไปเรื่อยๆสิได้ขาวๆ ใหญ่ๆ อุ้ย
เออ อาบดีๆตาแตกบ่เบิ่งบ่
บ่ได้ตาแตกข้าเบิ่งตีนสินน้องเมียเนาะ <laughs> บ่เล่นซื่อๆเบิ่งเขาจี้อยากกินเขาจี้เนาะ
เอื้อย ขอยอยากกินข้าวหลาม
ขั้นอยากกินข้าวหลามก็ให้พี่ไอโตไปตัดไม้ไผ่ หน้าฝน บ่แซ่บดอกต้องหน้าหนาว
วิมันก็แซ่บสุนาแล้วว่าถึงข้าวหลามน่ะสิหน้าฝนหน้าแล้งหน้า ยังมันแซ่บเบิด แห่งใส่ถั่วดำนะ อุ้ยแห่งมัน แห่งแซ่บครับ
บ่เอามันหลายหวานหวานหอมหอมก็แซ่บ
โอ้ยเอื้อย ข่อยมักได้ถั่วน่ะ โดยเฉพาะถั่วดำ
เดี๋ยวไอ้สิใส่ถั่วดำให้เต็มบังเลย ไอ้ไอ้สิพาไปกิน
ไปใจ อาบน้ำก่อน
ครับ อาบน้ำก่อนก็ได้ครับผม
กินแต่ข้าวหลาม อาบดีๆ
ครับผม สิอาบให้ดีๆครับ
เอ้า ตัดไม้ทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้นี่
ตัดแต่เมียเมียอยู่ไฟเองมา
เอาแล้วเมียคลอดลูกแล้วนี่
คลอดแล้วคลอดเมื่อวานก่อนเนี่ย
เอ่อแล้วลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายตัว ใหญ่มากนี่หำใหญ่ซ้ำกันแน่นอน
ไอ้โชคดีเนาะ แล้วลูกหน้าตาคือคนหรือคือหมา
เอ้า เว้ย ถามแดงเดียวว่าคือคนหรือคือหมาคือคนตัว แต่ที่แน่ๆลูกปากบ่คือมึงแน่นอน เห็นบ่ยังนี่ข้ามืออยู่นี่
เอ้าแล้วมันพูดได้แล้วนี่
บ่ได้วงได้ละ เห็นบ่ยังข้ามืออยู่นี่ซอยไรเถอะวะ
เอองั้น กูไปก่อนเด้อมีดอยู่ในมือขนาดนี้เว้ย
โอ้ ฮ่านี่ ถามแดงเด่นลูกกูหนาคือคนหรือคือหมา คือหมาตัวเนาะคือหมาตัวเนาะอุ้ย คือคนตัวเนาะ
ป๊าด ลำนี่แหม เทิงใหญ่เทิงยาวเป็นตาแซ่บเนาะ
เว้าพื้นข้าวหลาม อ้ายตัดไว้แล้ว เทิงใหญ่เทิงยาว แต่มันบ่ขาวมันแห้งแหละ
เอ้า ตัดแต่หึงคือบ่ทันเคยเห็นอยู่
อุ้ย สิเคยเห็นได้ยังไงก็มีแต่ใหญ่โตนด้วยได้ลิ้มลองอยู่ผู้เดียวได้ลิ้มลองอยู่ผู้เดียว อยากกินน้ำบ่ซั่น
เว้าพื้นอยากมันก็อยากคือนั่นแหล้วอ้าย แต่ว่าอ้ายมีถั่วบ่
ถั่ว นี่ สองหน่วยบักใหญ่เลยสองหน่วยบักใหญ่เลย
Okay. Yeah.